กลับมาอีกครั้งกับรายการจับตาคนดังผู้อยู่กับผม Off DirenmaTV วันนี้เราจะมีผู้เล่นมากมายที่เข้ามาอยู่ในช่องของเรานะครับพี่น้องจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลย คู่แรกอ้าวแมวข้างบ้านโดนเก็บไปแล้วสงสัยไม่ได้กินปลาทู ไปดูคู่ต่อไปครับผมสำหรับคุณเบอร์รี่คุณเบอร์รี่ คุณเบอร์รี่จะต้องเจอกับไก่ชนนะครับผมงานนี้ จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปรับชม ตอนนี้ครับผม คุณเบอร์รี่ ตอนนี้ครับผมคุณเบอร์รี่ โอ้โห ulti วงแหวนมาเบาๆครับผมใส่วงแหวนครับผมล็อกให้ไบกราไม่สามารถจะทำอะไรได้ ในงานนี้คุณไก่ชนก็ยืนชาร์จนะครับผมด้วย skill น็อก เค โอ จะทำ เค โอ กับแกะยังไงโอ้โหทำฟอร์มว่าปั่นพลาดเหมือนกูกากอะไรประมาณนั้นนะให้แกะมันตายใจ ที่ไหนได้แม่งตัวโหดเลยครับผม ส่งเข้าประกวดโดยกิวซูซูรัน ซูซูรัน กิวอีกาเข้าใจไหม ตอนนี้ไก่ชนจะทำไงต่อไปเมื่อแกะเบอร์รี่บอก
อย่าทำฉัน ฉันจะไม่ตาย ฉันจะเข้ารอบ
แล้วยังไงต่อไปครับผมงานนี้ มาแล้ว ตอนนี้จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับผมตอนนี้แกะเบอร์รี่วิ่งหนีสุดชีวิตนะครับผมงานนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป โอ้โห โดนวงแหวนอีกแล้วกระตุ้นครับผมกระตุ้นให้ เอส พี มันเด้งขึ้นพอเด้งขึ้นก็มีโอกาสที่จะเขาทองได้ครับงานนี้ ไม่น่าจะรอดนะครับแกะคนนี้ดูจากสถานการณ์แล้วบอกเลยว่า ไม่น่าจะรอดเลยงานนี้เปิดเขาทองมาแล้วโอ้โห มันจะเหลือขี้อะไรแล้วครับผม เค โอ เลยครับงานนี้ไม่ไหวจริงๆครับผม สำหรับ คุณเบอร์รี่คุณตกรอบไปเลยงานนี้ ต่อไปครับผมผมมาเป็นไก่ให้กับคุณแพนด้านะครับผมวันนี้เราก็จะมาเป็นไก่กัน โอเคแล้วทักทายแฟนคลับกันครับผมโบกมือรา อะไรวะ เขาทองมันเกิดมาได้ยังไงวะเราว่าจะไม่เปิดแล้วนะ เอามาลองหน่อย แพนด้าเข้าไปจะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโหดว่ะอะไรเงี้ย แพนด้าจะมาเก็บใบกะลาได้ไหมไก่ชน จะเข้าถึงรอบนั้นนะครับผมแต่งานนี้อย่าลืมนะครับมีคุณเบลล่าจากกิวทอมโบ คุณเบลล่าจากคุณทัมโบจากคุณไอซ์นะครับผมแพนกวินจากคุณไอซ์ด้วยอย่าประมาทคุณไอซ์นะครับดูด้านบนเลยนะครับมาแล้วเบลล่าจากกิวทัมโบ เจอกับไอซ์จากกิวคาสโนวาครับผมงานนี้ถ้าแพนกวินแพ้มันก็กระไรอยู่นะครับปกติแพนกวินน่ะไม่เคยแพ้ใคร ยิ่งใบสั่งด้วยมึงก็ไม่น่าจะแพ้ชนะแบบใสๆงานนี้เป็นอะไรที่โอ้โห ผ่านเข้ารอบแบบชิวๆผมบอกเลยเข้ารอบแบบชิวๆมาก ต่อไปไปรับชม ไก่ชนนะครับผม ต้องถือว่าเป็นไบกราในยุคนี้ที่โหดนะฮะแต่ชุดเขายังไม่โหดเท่าไหร่ก็ถือว่าสเต็ปเขาดีเหมือนกัน แต่ การเคลื่อนคล่องตัวเขาอาจจะช้าหน่อย ต่างกับไบกราที่การคล่องตัวรวดเร็ว แต่มันไม่เกี่ยวกับการคล่องตัวหรือยังไงเพราะว่าเขาทองมาแล้วหมายอมที่จะเขาตัก counter attack แลกกับไบกราครับผมแต่ขอโทษทีว่าเลือดมันน้อยไปหน่อย มันไม่ไหวครับพี่น้อง ตกรอบไป ไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรระหว่างไบโอเชอร์ไบโอเชอร์ จะต้องเจอกับไอซ์จากกิลคาสโนวาด้วยนะครับผม มาถึงก็ไล่น้ำแข็งไป เพนกวินอ่ะกับแพนด้าผมบอกเลยว่า ยังไงเพนกวินก็ชนะนะ แต่แพนด้ามันก็ติด Resit ได้นะฮะ โอ้โหแต่โดนน้ำแข็งอีกสองร้อยกว่า ตอนนี้เป็นไงต่อไปโอ้โหกวิน กินไม่ไหวนะงานเนี้ย พายุต่อจากเพนกวินนะครับผม เอ้าแพนด้า Resit ติดแต่เจอพายุ damage ขนาดนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่าครับผมเรามาดูคู่ชิงชนะเลิศสำหรับเมื่อวานกันดีกว่าที่ DirenmaTV ออนไลน์เกมได้ถ่ายติดเอาไว้นะครับผมระหว่างคุณไก่ชนจะปะทะกับ คุณไอซ์จากกิลคาสโนวาครับผม แน่นอนว่าไบกาลามันจะสู้เพนกวินได้ไงวะ คุณก็รู้อยู่ว่ามันสู้ไม่ได้หรอกคุณไก่ชนจากกิลซูทูรัน โอเคครับผมเอ้าเมื่อพายุ มาทำให้ไบกราติด Resit ติด Resit มันสามารถเดินทะลุพายุได้เดินทะลุน้ำแข็งได้เดินผ่านน้ำแข็งคือ ulti ไม่มีเหี้ยอะไรเลย งานนี้ไบกราเปิดเขาได้ จะเป็นเหี้ยอะไรล่ะครับผม บิงมาก็ตายเลยครับผมโอ้โห